ในสมัยก่อนบึงหนองจอกมีดอกจอกขนาดใหญ่เต็มบึง ดอกจอกเหล่านั้นมีรากยาวเป็นศอก ส่วนน้ำในบึงหนองจอกใสสะอาด เป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน หนองจอกเป็นชุมชนซึ่งมีการบันทึกประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคเป็นระบบมณฑลเทศาภิบาล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านหนองจอกมีฐานะเป็นอำเภอ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้ย้ายที่ว่าการอำเภอหนองจอกไปตั้งยังตำบลชะอำ ซึ่งปัจจุบันได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอชะอำ ส่วนหนองจอกในปัจจุบันมีฐานะเป็นตำบลที่อยู่ในการปกครองของอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี รวมระยะเวลาที่บ้านหนองจอกได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ในสมัยรัชกาลที่ห้า กรมรถไฟได้ถือกำเนิดขึ้น มีการสร้างทางรถไฟไปยังจังหวัดต่างๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ทางการได้วางรางรถไฟผ่าน Watnongchok ไปยังหมู่บ้านชะอำ โดยทางรถไฟได้แบ่งวัดหนองจอกออกเป็นสองฝั่ง นอกจากนี้ยังมีการสร้างสถานีรถไฟในบ้านหนองจอก ซึ่งเป็นชุมชนมีผู้คนจำนวนมาก เป็นแหล่งกระจายสินค้าอาหารทะเล รถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนผ่านหมู่บ้านหนองจอกเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันสถานีรถไฟหลังเก่าได้รับการอนุรักษ์ไว้โดยความร่วมแรงร่วมใจของชาวชุมชนหนองจอก
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา หรือสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้มีการเดินทัพผ่านประเทศไทยไปยังประเทศพม่า ระหว่างทางทหารญี่ปุ่นได้มีการยกพลขึ้นบกในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้ส่งหน่วยลาดตระเวน มาทางรถไฟที่สถานีรถไฟหนองจอก และได้ใช้พื้นที่บริเวณปากทางเข้าหนองจอก สร้างค่ายพักเพื่อรวบรวมเชลยศึก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวออสเตรเลีย ที่ถูกเกณฑ์แรงงานไปสร้างทางรถไฟสายมรณะในจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากอำเภอท่ายางซึ่งอยู่ใกล้กับอำเภอหนองจอกในสมัยนั้น มีเส้นทางคมนาคมทั้งทางบก คือ ถนนสาย สิบเก้า หรือถนนเพชรเกษมในปัจจุบัน มีเส้นทางคมนาคมทางน้ำ คือ แม่น้ำเพชรบุรี มีเส้นทางคมนาคมทางอากาศ คือ สนามบินและฐานทัพที่ญี่ปุ่นสร้างขึ้นบริเวณบ้านหนองบ๊วย ซึ่งในสมัยนั้นเป็นป่าทึบทางทิศใต้ของอำเภอท่ายาง ชาวหนองจอกหลายท่านได้ไปทำงานในค่ายทหารญี่ปุ่นเพื่อสร้างสนามบินหนองบ๊วย
เนื่องจากทหารญี่ปุ่นมาสร้างค่ายพักในบ้านหนองจอก ดังนั้นเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรจึงพยายามจะทิ้งระเบิดบริเวณสถานีรถไฟหนองจอกเพื่อตัดเส้นทางคมนาคมของกองทัพญี่ปุ่น แต่โชคดีที่นายสถานีรถไฟผู้เป็นเสรีไทยซึ่งมีไหวพริบดีได้ใช้วิทยุสื่อสารให้เครื่องบินไปทิ้งระเบิดผิดที่ ช่วยให้บ้านหนองจอกรอดพ้นจากการถูกเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในครั้งนั้น
หลังวัดหนองจอกมีบึงบัวหลวงพระราชินี ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งมาประทับ ณ พระราชวังไกลกังวล ท่านทรงค้นพบว่าบัวหลวงสายพันธุ์นี้มีลักษณะพิเศษ คือ มีดอกขนาดใหญ่ ก้านดอกและก้านใบยาว มีสีสด มีกลิ่นหอม จึงถวายปัจจัยแด่เจ้าอาวาสวัดหนองจอก แล้วรับสั่งให้ข้าราชบริพารมาเก็บดอกบัวในบึงแห่งนี้ไปบูชาพระเป็นประจำ ผู้นำบัวพันธุ์นี้มาปลูกในบึงบ้านหนองจอก คือ หมอเจียกไม้แก้ว แพทย์ประจำตำบลในสมัยก่อน เพื่อใช้ดอกบัวเข้าเครื่องยาไทย นอกจากนี้บ้านหนองจอกยังมีแพทย์ประจำตำบลอีกคน คือ กำนันน้อยใจเที่ยง ซึ่งได้รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนหนองจอกเจนประจัน ปัจจุบันดอกบัวจากบึงบัวหลวงพระราชินี ถูกนำมาผลิตอาหารคาวหวาน อันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหนองจอก มีชื่อเสียงถึงขั้นไปออกรายการโทรทัศน์ อาหารเหล่านี้ได้แก่ ข้าวห่อใบบัว เมี่ยงกลีบบัว ขนมเปี๊ยะไส้เม็ดบัว และน้ำรากบัว เป็นต้น
จากข้อมูลดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวชุมชนหนองจอก ที่ร่วมกันสืบทอดประวัติศาสตร์ บอกเล่าให้กับคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสานต่ออัตลักษณ์ของหนองจอก ให้คงอยู่สืบไปในฐานะ หนองจอก อำเภอเก่า ซอฟต์พาวเวอร์ของเพชรบุรี เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร ขององค์การยูเนสโก
ทางคณะชั้นลาดค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปกราบไหว้นมัสการท่านกันค่ะ
พวกเราอาจจะจบมากกว่าหลวงพ่อต่อไปมีป ห้า ป หกอยากเรียนต่อแต่ว่าไม่ได้เรียนนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สถานฐานะทางบ้านไม่ค่อยจะดีตอนนั้น พี่ชายเขา ไม่อยากเรียนแต่พ่อไม่ให้เรียนแต่พอเราอยากเรียนพ่อแม่ไม่ให้เรียนเนี่ย ก็เลยไม่
ทางรถไฟรางคู่ค่ะจำเป็นจะต้องรื้อสถานีรถไฟและบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงทิ้งค่ะ แต่ชาวหนองจอกอยากอนุรักษ์สถานีรถไฟนี้ไว้ค่ะ สาเหตุที่สถานีรถไฟต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้คืออะไรคะ
เนื่องจากมีการสร้างรถไฟทางคู่จึงต้องรื้อสถานีรถไฟเก่าและบ้านเรือนใกล้เคียงค่ะ
ค่ะ
ที่ได้ชื่อนี้มาเพราะเมื่อครั้งพระราชินีในรัชกาลที่เก้ามาประทับ ณ วังไกลกังวลหัวหิน ได้มีชาวหนองจอกเก็บบัวหลวงไปถวายท่าน ท่านได้เห็นความพิเศษของบัวหลวงคือ ก้านดอกยาว ดอกใหญ่ สีสวย ท่านโปรดบัวชนิดนี้มาก ทุกครั้งที่ท่านมาประทับ ณ วังไกลกังวล ท่านได้ให้ทหารมาเก็บบัวหลวงไปถวายท่านทุกครั้ง
และผลงานที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นผลงานจากนักศึกษามหา ลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ street art หนองจอก เราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆกัน คนแรกครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเด็กชายโชติวัฒน์สงครามครับ
ชื่อชื่อเล่นก็ได้นะไม่ไม่ต้อง
ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อพรครับ
ไม่ต้องเจาะหน้ามาก
เอ่อมานี่มีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจ street art ครับ
ค่ะ
หนองจอกอำเภอเก่า มรดกจังหวัด